อ่ะพี่มีเหตุอันควรสงสัยอะไรผมครับ
เอาว่ากัน ก็ตรวจสอบใบอนุญาตขับขี่ครับ
ผมผิดอะไรยังครับถึงจะมาขอตรวจใบขับขี่ผม
ยังก็ตรวจสอบก่อนว่าคุณขับรถมาคุณถูกต้องไหม
อือหือพี่ จะเรียกดูใบขับขี่ได้ก็ต้องพบผู้กระทำผิดก่อนถึงจะได้จะเรียกดูได้ครับ
เหตุอันควรสงสัยไงเข้าใจไหม
สงสัยอะไรผมมาอ่ะบอกมาอ่ะเหตุอ่ะบอกเหตุมา บอกเหตุผมมา
ขออนุญาตตรวจสอบใบอนุญาตขับขี่
บอกเหตุก่อนสิ
มีไหม ใบ
นี่บอกเหตุก่อนดีว่าตัวสงสัยอะไรผมผมขับรถมาเฉยๆเนี่ย
คุณไม่เข้าใจคำว่า
พี่พี่พี่
คุณไม่เข้าใจ
ยศอะไรแล้วพี่ก็ต้องเข้าใจกฎหมายด้วย
คุณไม่เข้าใจคำว่า
อ่ะอ่ะ
ควรสงสัยอ่ะ
อ่ะก็สงสัยอะไรล่ะก็บอกมาสิสงสัยอะไรผม เหตุควรนั้นสงสัยอ่ะสงสัยอะไรวะผมอ่ะ
อะไรก็ไม่เข้าใจ
อ่ะไม่เข้าใจอะไร ฮะ สงสัยอะไรผมหมดเลย นี่ดูดิกล้องนี้ก็มีพี่นี่ถ้ากล้องพี่เปิดพี่จะเอารถมาถ่ายผมทำไม กล้องพี่ก็มี
มีมีผม
อ่ามีเปิดเปล่า
เปิดเปิด
ไฟไม่กระพริบเลยเออ มาสงสัยอะไรผมเนี่ยผมขับรถมาจอดเฉยๆนะ เข้าไปเยี่ยวเนี่ย ก่อนที่จะเรียกดูต้อง แจ้งมาก่อนดิพี่ เออ ยังไม่ได้เจ็บอะไรผมเลยแล้วจะมา สงสัยอะไรผม เอออยู่ดีๆมาสงสัยก็ทั้งนั้นแหละ อันนี้ครับ นี่ด่านบนทางด่วนนะครับ ปกติจะไม่ถ่ายนะครับ อ่านี่ครับ ไม่ติดด้วยครับไม่ติด เอาวางไว้เฉยวางไว้เฉย ปกติต้องติดที่กระจกนะครับ เจ้าที่ยังทำไม่ถูกเลยครับ
ครับผม
กล้องมาไหนครับกล้อง ตั้งนานติดกล้องไม่ใช่พี่กล้องคาเมล่าครับต้องติดทุกคนครับไม่พร้อมกับห้ามตั้งครับห้ามใช้ห้ามมาทำปฏิบัติหน้าที่ครับ พี่กล้องที่
มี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 
นี่กล้องที่หน้าอกก็มีพี่ใช้กล้องนี้ถ่ายไหมพี่
มีเรียบร้อยมีเรียบร้อย
ผมไม่อนุญาตนะผมขอดูได้ถ่ายจริงเปล่า อ่านี่ถ่ายผมนะครับ
แล้วผมแล้วพี่ก็ถ่ายของผมไม่อนุญาต
พี่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ผมถ่ายได้อยู่แล้วพี่
เชิญข้างนอกพี่ตรงนี้พื้นที่ทำงานนะพี่นะพี่ถ่ายข้างนอกเลยครับถ้าถ่าย
ฮะ
ไปเชิญเชิญเชิญ
ถ่ายข้างนอกเลย เข้าใจนะ
ที่พื้นที่ที่ซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ไม่ได้ซื้อครับแต่ว่าพื้นที่มันเป็นที่
อ่า
ไปเชิญ
ปฏิบัติงานของเจ้าที่เนาะ
เออ
เชิญไป
มันเป็นที่ไม่มีปัญหาหรอกครับพี่
พี่นี่มัน
มันไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ทำงานของเจ้าที่ถ้าพี่จะถ่ายรูปที่ผม
เออ ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ พี่พี่ถ้าคิดว่าผมผิดจับผมเลย
ไม่ได้ผิดพี่
มันทางด่วนทางด่วนมัน
เออ
ผิดพี่ไม่ได้ผิด
ไม่เป็นไร
เป็นทางพิเศษทางพิเศษ
ไม่เป็นไรครับ
นะ
มัน ไม่ใช่มันเป็นสิทธิ์ของผมอยู่แล้วผมใช้ใช้ถนน
ตรงนี้ขอพื้นที่ทำงานเจ้าที่นะพี่นะเชิญถ่ายข้างนอกครับเออ
มันกระทบสิทธิ์ของผมครับ เออ
มันเป็นทางพิเศษต้องขออนุญาตถ่ายเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ผมผมไม่ต้องขอหรอก
ต้องขออนุญาตการทางเขา
ถ้าถ้าผมผิดเดี๋ยวเขาฟ้องผมเลย
ไป
เออ
พวกผมตั้งด่านถูกต้อง
ถ้าถ้าถ้าถูกต้องนะ
ไปเชิญเชิญ
มีคำสั่งถูกต้องครับผมมีคำสั่งถูกต้อง
พี่ถามก่อน กลวยอยู่ตรงไหน
นะ
ป้ายด่านอยู่ตรงไหนอ่าเดี๋ยวผมขอดูก่อน
ผมมีกล้องทุกอย่างนะพี่นะกล้องทุกอย่าง
อ่าแล้วคนเมื่อกี้อ่ะกล้องทำไมไม่ติดอ่ะคาเมล่า ผู้ควบคุมด่านไหนพี่ ตรงไหม พันตำรวจโทเอ้ยพันตำรวจตรีชยานินไหนพี่คนไหนครับคนไหนพันตำรวจโทครับ
มาผมโดนผมได้รับมอบหมายมา
ไหน ไม่พี่พวกผู้คุมด่านมันต้องอยู่ที่ด่าน
เขาไปตรวจฝั่งโน้นเขาไปตรวจฝั่งโน้นอยู่
จริงไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งนู้นไม่มี พี่พี่ทำให้มันถูกก่อน
ผมเข้าห้องน้ำไป ถูกต้องแล้วถูกต้อง
ไม่ถูกถูกผู้คุมด่านอยู่ไหนล่ะ ผมไม่ได้คิดจะถ่ายเลยนะพี่แล้วพี่มาทำกับผมอย่างนี้อ่า
ผมได้รับอนุญาต
มันอนุญาตมันมันดูแลแทนไม่ได้พี่ผู้คุมด่านต้องอยู่ที่ด่าน ใช่ไหม
เรียกได้ครับเรียกได้
ไม่ใช่
อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ผู้ควบคุมด่าน ถ้างั้นเขาจะเรียกว่าผู้ควบคุมด่านเหรอพี่ ใช่ไหม
ผมไม่จำเป็นต้องอยู่นี่ตลอด
ไม่ใช่ นี่เขาเขียนชัดเจนเลย ผู้ควบคุมนี่ ใช่ไหม เออ กล้องเนี่ยเปิดปะเนี่ย
เปิดครับเปิดดูได้
ปลั๊กเสียบตรงไหนพี่ไฟอยู่ตรงไหน
เป็นไปกับ
ไฟตรงไหนเสียบตรงไหนเราขอดูก่อน
ไปขึ้นไปดูข้างบนไปดูข้างบนให้มันดู จับดูก็ได้แย่ดูแย่ดู แย่ปักดูแย่ดูแย่ดู เอามือแย่ดิ
มันไม่เห็นมีไฟกระพริบเลย
เอามือแย่ดูครับ
ดูดิครับไฟมันก็ไฟตัวเดียวกันอ่ะไฟมันตัวเดียวกัน
อันนี้อันนี้ไฟอันนี้มันอันนี้มันเป็นไฟไฟนี้อันนี้มันไฟกล้อง
เอาเอามือแย่ดู
แล้วนี่หันมาส่องอะไรครับเนี่ย
ก็ส่องดูข้างนอกเลยครับ
ฮะ
ส่องดูข้างนอกอันนี้ก็ส่อง
ส่องดูเนี่ย
อันนี้ส่องดูข้างนอกเนี่ยส่องดูข้างนอกมันก็เห็นข้างนอกกว้าง
ข้างบนก็มี
คนก็เดินผ่านมานี่ก็ส่องดูเจ้าที่เขาทำงานก็ทำถูกต้อง
พี่ที่ติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ชัดเจนแล้วชัดเจนแล้ว
ไม่ชัดเจนครับ ไม่ชัดเจน
ชัดเจน
ถ้าถ้าประชาชนวางไว้ก็โดนจับเหมือนกันครับ
คุณไม่มีอำนาจมาตรวจสอบ
ผมน่ะมีอำนาจตามรัฐธรรมนูญเลยครับ
คุณนุนข้อไหน
อ่ะคุณยังไม่รู้เลยก็แล้วแต่คุณแล้วกัน
ข้อไหน
อ่ะคุณเป็นตำรวจอ่ะรักษากฎหมายต้องรู้มากกว่าผมอยู่แล้ว
ไปเชิญเชิญเชิญ เดี๋ยวเราคุณนุนมาเปิดดูข้อไหน ไป
รัฐธรรมนูญมาตราห้าสิบ
ไปโอเค
เออ วงเล็บห้า
โอ้
คุณไม่ต้องมากลับมาถามย้อนผมหรอกคุณยังไม่รู้เลย
ผมตั้งด่านตาม
ตามอะไรครับ
ที่ได้รับมอบหมายตรวจขันวินัยจราจร
มอบหมาย
ตรวจค้นตามมาตราปวิอาญามาตราเก้าสิบสาม
แล้วถูกต้องมาแล้วควบคุมด่านไม่อยู่
ฮะ
ควบคุมด่านไม่อยู่
ใครไม่อยู่อ่ะ
อ้าว ควบคุมด่านไง
อยู่เขาจะอยู่ไปมานี่แหละเขาไม่ต้องอยู่
แล้วพี่ผิดอะไรอ่ะ พี่พี่ผิดอะไรพี่ผิดอะไร
คนควบคุมเขาไม่ต้องอยู่ตลอด
ไม่ได้ผิดอะไรเขาไปเรียกตรวจใบขับขี่ผม
เอ่อคันคันคัน
อ่าผมไปเข้าเยี่ยว
คันไหนอ่ะ
เนี่ยหกล้อเนี่ย
เราเขาไม่เรียกใช่ไหม
อ่ะไม่ได้เรียกเขา เดินไปถามขอดูใบขับขี่ผมเนี่ย
คุณมาถ่าย
ผมไม่ได้ถ่ายเลยทีแรกอ่ะ
ภาพโดยไม่รับอนุญาต
ผมได้ถ่ายไหมทีแรกอ่ะ
มีคนเขาบอกว่าคุณ
อ่ะอ่ะ
มาถ่ายภาพตรงนี้โดยไม่รับอนุญาต
ไม่ใช่ผมตอนแรกผมถ่ายไหม
ผมก็เดินไปตรวจสอบ
ผมถ่ายไหมทีแรกผมถ่ายไหม
เอ้าผมก็ คุณไม่ให้ผมดูผมจะรู้ไหมล่ะ
อ้าวผมไม่ได้ถ่ายแล้วคุณไปจะไปตรวจสอบใบขับขี่ผมได้ไงอ่ะ ก่อนที่จะเรียกดูใบขับขี่ต้องผู้พบกับผู้กระทำผิด
ผมก็ต้องสงสัยว่าคุณมา ผมก็ต้องสงสัยว่าคุณมาตรวจสอบได้ทำไม
ไม่ไม่ใช่ พี่ยศอะไรแล้วพี่ก็ดูด้วยว่าพี่ทำ ตรงยังอ่า
เชิญเชิญเชิญ
พี่ยศอะไรพี่ก็ต้องดูด้วยว่าทำถูกหรือยัง ผมไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วมัน เรียกดูใบขับขี่ผม
ไม่ไม่มีอะไรพี่
เออ
เข้าเอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวไป ไม่มีอะไรพี่ก็น่าจะดูผิดคนนะไม่มีอะไร
ไม่ใช่หรอกแต่มา เรียกตรวจใบขับขี่ผมได้ยังไงผมไม่ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เนี่ยแต่งตัวก็ไม่เรียบร้อยทำงานปฏิบัติหน้าที่ หมวกไม่ใส่ ทั้งสองคน
ก็นั่งดูพี่ไม่เป็นไรพี่
เออผมไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วจะมา อะไรกับผมอะ
ไม่มีอะไรไม่ไม่มีอะไรพี่ไป เขาน่าจะนั่นผิดดูผิดคนนะไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ติดให้เรียบร้อยด้วยนะพี่ ป้ายพรบเนี่ย ติดให้เรียบร้อยด้วยครับ อ่า
ชัดเจนชัดเจน
อ่า ก่อนจะตรวจสอบประชาชนต้องทำให้มันเรียบร้อยก่อน
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ก็มีอะไรกันไม่มีอะไรพี่นะ
ไม่มีอะไรก็ผมไม่ได้ทำอะไรผมมาเยี่ยว
ครับ ไม่ ไม่ไปไหนต่อเนี่ย
แล้วแต่งานครับ
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่ เขาน่าจะเข้าใจผิดมันไม่มีอะไรพี่